สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับมาอยู่กับน้องนนท์ครับวันนี้ขอกราบสวัสดี FC พ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ได้มีโอกาสเลื่อนไปเจอคลิปเก่าๆหลายๆคลิปนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจคลิปนี้เลยนำมาฝากให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รับชมกัน นี่นะครับเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC น่าจะเคยเห็นคลิปนี้มาแล้วตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่วงแรกๆเลยน่าจะไม่เกิน1อาทิตย์นะครับ แน่นอนว่าช่วงนั้นน้องอุ๋งอิ๋งจะใช้ชีวิตในการเป็นศิลปินอยู่ใต้เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการประคบประหงมผ่านทางครูก้า และครูปอนะครับที่ช่วยแต่งหน้าแต่งตาให้รวมไปถึงการหาชุด ที่จะขึ้นทำการแสดงก็จะมีคุณแม่ติ๋มที่เคยเป็นอดีตแม่นม มาช่วย ดูแลในตอนนั้นนะครับแน่นอนว่าหลายๆคนคงประทับใจกับคลิปนี้ ดูแววตาของน้อง มีความซื่อเป็นอย่างมากครับปัจจุบันก็เช่นเดียวกัน น้องเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณรู้กตเวทีนะครับส่งผลให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีอนาคตที่สดใสมาจนถึงทุกวันนี้มี FC แฟนคลับ ให้การตอบรับให้การประคบประหงมรวมถึงให้ความศรัทธาในตัวน้องด้วยเนื่องจากน้องเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณรู้กตเวทีนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจมากครับทุกคนเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายคนคงเสียน้ำตา กับหลายๆคลิป เนื่องจากมีความภาคภูมิใจมีความตื้นตันใจกับเด็กคนนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองไป รับชมคลิปนี้เต็มๆอีกสัก หนึ่งครั้งครับ
โอ้สอนกันแต่งหน้าเลยบ่มื้อนี้
แม่น
ป๊าด
ให้นางแต่งเอง
สองสามมือแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
ถ้าเทียสร้างผิดกัน
ติผิดกันกับลูกค้าหรือว่าผิดกันกับ
ผิดกันเองหรอกการลูกค้ากันเลย
โอ้ติ
ลูกค้าสิถือเท่
ว่าผิดกับลูกค้าเนี่ยมันผิดกับ
ไม่เคยมีค่ะ
เจ้านี่ติเดี๋ยวนี้
เออสร้างผิดกันปุ๊บลูกค้าก็สิถือแค่ลูกค้าก็สินะเฮ็ดโซโลอยู่ในเต็นท์ก็สิเฮ็ดเองนี่สินะ
โอ้ ก็สิได้มัดหัวขึ้นรถตัวสั่น
อืม
เลี้ยงกุ้งเด้อพี่โบพะนะ
โอเคสัญญาแล้วแต่ว่ามื้อนี้มันบ่พ้อกุ้ง
โอ้ยลืมทาน้ำหอม
บอแล้วเป็นหยังคือบ่ไปซื้ออยู่ทะเลล่ะ
ทะเลจั่งใดอ้ายขี่มาบ่เห็นว่าทะเล
เมื่ออื่นอ่ะ มันเป็นมันหม่องมันเลย หม่องมันน่ะ
หม้องใดมื้อเราเล่นอีสานลำเพลิน
เอามื้อนี้ไปใช้อีกบ่
เราไปพักแรม
โอ้ติ
เอาไปพักแล้วแหม่ซุ่มไป
พักอยู่ไสพักแรมอยู่ไสอยู่บางปิ้งบ่
อยู่วัดแหม่
พักแรม
วัดเลย
พักแรมเป็นแนวใด
ปา
ข้างคืนแหมบ่มีงานเขาเอิ้นพักแรมค่ะ
<laughs>
น้องบ่เคยมาอยู่นะหมอรำ
เจ้าก็ต้องสอนน้อง
เขาก็ต้องสอนนาง
แม่ตู้
นางบ่ฮู้ว่าพักแรมเป็นอีหยัง
แม่ตู้จะต้องบอกน้องเด้
พักแรม
เอ้ยแม่ตู้ได้บ่นี่ แม่ตู้ปอ
พากันหน่อยเผือก
แถวสกลเดินแม่ตู้บ่
นอนใส่นอนบ้านแหละ
แล้วเป็นยังคือบ่
อีหล่ะ
เอา
ปิกนิก
แม่ตู้แถวสกลเดินแม่ตู้บ่
ฮะ
ซ้ำนี่เอิ้นแม่ตู้ว่าแถวสกล
หนีมาหาเอิญแม่ตู่เด้อ
นี่
เอิญตู้ซื่อ
เดี๋ยวเด้อ ฉันเคลียร์ประเด็นนี้ก่อน มีคนบอกฉันว่า
โอ้ยบ่ตบแห้งแท้
เป็นอย่างฉันคือตบหนาแห้งแท้แล้วเพิ่งนอกตบเองนะค่ะแห้งกว่าฉันตบล็อกพื้นอีกเลยค่ะ
เป็นตาเซ็ตบ่ออกแท้
ๆอ่านใครมีแป้งฝุ่นให้ยืมแน่ขอแน่
แต่ขนาดเท้ายังกันตบเบา
โก้แม่ขอนะมา
มื้อนี้เปลี่ยนเพลงร้องอยู่แม่นบ่มื้อนี้
โอ้ยหนูอยากนุกไปบ่ถือขี้เว้ย
ช่วงคอนเสิร์ต
เป็นอย่างวันนี้ร้องอะไรคะ
อยากร้องเพลงช้าเพลงหนึ่งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ๆได้ค่ะ
ตาแต้มคนหลังยังคอยแล้วก็ขอแล้วบอแต่งกระสางสามเพลงจัดให้แล้ว
จัดตาม
เสียงโบ้ร้องเพลงน่าจะ
สคริปต์ครูปอ
ดังมากกว่าเนาะ
<laughs> โอ้ซอ
เห็นบ้าน่ะ
นี่ติซ้อนะ
อาจจะว่าขอตบหนาน้องแห้งแต่ว่า
ซ้อปอนี่บ่ อ่า
ซุปจะเบิ่งน้องตบหนาแต่ก่อนเดินขาแห้งกว่าเนาะวันกว่าหนูลงร้องพื้นพี่น้อง
เอา จะเบิ่งนั่งคืนเอาบัดนี้ เบิ่งนั่งคืนเอา
พี่
สู
มาตบแห้งแต่จ้าพี่
หน้าอย่าคืนแห้งเลยสู
สิบ่ไข่เบิดบ่หน้าบัดนี้
หน้ามันสีซ้ำแต่หน้าแม่นี่แม่กระท่าเบาๆนึง
อันนี้เอิ้นแม่อยู่บ่
แม่
เออแม่
มาหาเอิญตู่เด้อเพราะภาษาสกลได้เอิญตู่
เอามาขอเอิ้นตู้อยู่เด้
สวัสดีนะคะทักทายที่ช่างแต่งหน้าสวัสดีค่ะ
พ่อตู้ปอ
ต้อง
หลายคลิปแล้วมื้อเช้านี้ลงคลิปน้อง
สวัสดีค่ะคุณปอน้องโบน้องก้าน้องอุ๋งอิงสวัสดี
อันที่
สวัสดีพี่น้องช่องพี่กานำนะครับ
ค่ะพี่คำนา สวัสดีทุกคนนะคะ
อันลงคลิปน้องแต่งหน้าไปเลย ฟัง
อย่าเห็นค่ะ
เดี๋ยวสิบ่ทัน คอยนี่แหม
ป่วยหรือมาใส่หนาอันนี้คือมันอยู่ในมือเลยค่ะจ้า
ลงคลิปน้องอุ๋งอิ๋งไป3คลิปไปสอบพี่น้องเบิ่งหลายคือเก่า
ถ้า หนูสิตบใส่มือใส่คือมันอยู่ในมือหนูเลยค่ะ
คลิปนั้นยังยาลงให้อันคนเบิ่ง100,000
เออจบเออนั่นแหละ
เออ
เออพอแล้วเออแกต้อง
วันนี้ก็
คือได้ยินเสียงพี่
พอเลิก
เลยถือโอกาส
โบ พี่โบ
เลิก
อยู่นี่แหละค่ะนั่งมาไหลสดไทย
พี่น้องท่วงนี้ในนะในไลฟ์สดไอ้ก่อนใช่เรียบร้อยแล้วว่าพี่โบเสียกุ้งแล้วนะวันนี้แต่ว่า
เย้
เปลี่ยนเป็นหอยแครงแล้วว่าซั่น
มาสวัสดีแม่
มื้อพ่อบ่ได้ยังกิน
เอา
คุณได้มาสวัสดีแม่ตู้
มื้อไปพ่อแนวกินบ่ล่ะ
แน่นอนวันนี้มีเวลานอนเพราะว่ามัน
มื้อบางปิ้งบ่อึดเอาแนวกินน่ะนะ
อื่นบอก
คอนะ
มื้อฮื้อว่ามื้อเฮามีงานอยู่เดะ
เอามืออื่นมันมาปิกนิก
ปิกนิกจังได๋พักแรม
ก็ว่าน้องจะไปบอ
เอาล่ะเด้อ
แม่นเดี๋ยวท่าเบิ่งเขาบ่ได้ไปก็ย้อนหลังก็ได้อยู่นำกันอีกโดนอยู่
ต้องรอก่อน
นี่ไปแน่
ก็มีน้องปอ มีน้องโจ
เราเช่นครูบ่
กำลังเช็ด
ศิลปินคู่ปอโจบ่
ศิลปินคู่ ท่านหับมือกับนี่น้องปอน้องโจ
ครับ เอาพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับมื้อนี้
ไปไหม
บ่มาใส่หนี้ใส่สินแต่ว่าขออนุญาตเลื่อนมื้อใส่หนี้ใส่สินซะก่อน
หน้านะ
โอ้
<laughs> ได้สัญญากันแล้วได้เมื่อคืนเขาต้องตามสัญญาได้เพราะว่า
บ๊ายบายช่องพี่โบ
น้องก็มาเข้าแต่งหน้าไปนำเหมือนคุยไปพร้อม
ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
บ๊ายบายทุกช่องนะคะ
น้องอุ๋งอิ๋งมาเข้าช่องให้ได้ถ่ายได้นำเสนอน้องอุ๋งอิ๋งออกช่องโบแล้วก็ ได้ พี่น้องก็ให้การติดตามบักหลายเลย จากที่ ลงไป ทุกคลิปเลยนะครับ ถือว่า
ข่อยสิว่าเว้าแล้วข่อยคือเฮโบเว้า
พี่น้องกะ ให้การติดตามแล้วก็ให้ความฮักความเมตตาสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆ
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นกราบจากแฟนๆขอความเห็นใจ